ไวรัสโคโรนาหรือที่เรียกกันในปัจจุบันว่าโควิดสิตามการนิยามขององค์การอนามัยโลก WHO ได้แพร่ระบาดเมื่อปลายปีพุทธศักราช6 2น2562โดยมีศูนย์กลางของการแพร่ระบาดของโรคอยู่ที่เมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเปย่ยสาธารณรัฐประชาชนจีนก่อนจะแพร่ระบาดไปยังดินแดนต่างๆทั่วโลกและกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ต่างๆเช่นสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อินเดียเป็นต้นจนทําให้ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อทั่วโลกมากกว่า163ล้านคนมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกประมาณ5ล้านคนและในมีแนวโน้มที่จะมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการเมืองและสังคมเป็นอย่างมากนอกเหนือจากผลกระทบที่กล่าวมาหนึ่งในนั้นคือปัญหา ในด้านการจัดการศึกษาของแต่ละประเทศที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคดังกล่าวตลอดจนถึงความปลอดภัยของครูนักเรียนผู้ปกครองจนทําให้เกิดการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ๆแทนการเปิดทําการเรียนการสอนแบบปกติ สำหรับประเทศไทยกระทรวงศึกษาธิการซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวก,กับการจัดการศึกษาของประเทศได้กำหนดแนวทางการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ไว้ทั้งหมด5รูปแบบด้วยกันคือ 1. ออนไลน์ site, 2. ออนไลน์ 3. ออนมาน์ 4. ออนแอร์และ 5. ออนแฮน์โรงเรียนมันปังซ่านเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนักเรียนส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่อยู่กับพ่อและแม่ ซึ่งไม่มีความพร้อมและขาดอุปกรณ์สำหรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ ดยสถานการณ์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นโรงเรียนบ้นานบางซ่านจึงได้ดําเนินการสอนในรูปแบบออนแอร์ air, และออนแฮนโดยโรงเรียนบ้นานบางซ่านได้มีการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัยและระดับชั้นประถมศึกษาป,ปีที่1-3ในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนส่วนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแอร์ air, ในรูปแบบของ d l t v วนั้นเป็นการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4-6 การดำเนินงานตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีผลสลัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้นไม่ละทิ้งการเรียนมีการทบทวนความรู้อยู่ตลอดเวลา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ของเชื้อโคโรนาไวรัสโควิด -19 ในครั้งนี้ในช่วงสถานการณ์ปกตินักเรียนโรงเรียนแม่ปังซ่านส่วน,นใหญ่จะคุ้นเคยกับการเรียนการสอนด้วยการจัดการศึกษาทางไกลพันดาวเทียม DLTV และการทำใบงานใบความรู้กิจกรรมต่างๆอยู่แล้วตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาไปที่1-6ถึงโดยโรงเรียนแม่ปังซ่านได้รับรางวัลชนะเลิศโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ประจําปีการศึกษา2,563ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปรมศึกษาลําพูนเขต2การดําเนินงานตามนวัตกรรมการพัฒนาแนวทางการจัดการเรียนการสอนและการเรียนรู้ด้วยสื่อใบงานใบกิจกรรมและใบความรู้ต่างๆเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดแบบออนแฮนโดยกระบวนการพัฒนาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ4ขอ5รอ โรงเรียนบ้านปังซานมีวิธีการดำเนินงานการพัฒนานกระบวนการเรียนรู้ในดำเนินการในรูปแบบการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้แก่คณะกรรมการสั่งศึกษาขั้นพื้นฐานผู้บริหารครูผู้ปกครองและนักเรียนโดยดำเนินงานเป็นระบบตามวงจรเดมิ่ง PDCA แบ่งออกเป็น4ขั้นตอนและ5ร่วมดังนี้ขั้นที่1ขั้นเตรียมการ แผนมีกระบวนการ2ร่วมคือการร่วมคิดและการร่วมวางแผนการร่วมคิดได้แก่การตรวจสอบสถานการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยและผลสำฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในชั้นประถมวยัยและชั้นประถมศึกษาปีที่1นึถึงหนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาที่พบและหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน 2. การร่วมวางแผนได้แก่การหาแนวทางร่วมกับทุกฝ่ายให้แก้ปัญหาเพื่อให้เกิดคุณภาพต่อผู้เรียนและสัรศึกษาโดยมีการกำหนดแผนต่างๆในการดำเนินงานของโรงเรียนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ขั้นที่2ขั้นดำเนินการดูมีกระบวนการ 1. ร่วมคือการร่วมปฏิบัติ การร่วมปฏิบัติคือการสร้างความรู้ความเข้าใจสู่การปฏิบตัติโดยจัดประชุมชี้แจงคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองนักเรียนให้มีความตระหนักถึงสถาน,นการณ์ความรุนแรงของโควิด -19 ในปัจจุบันและร่วมมือกันพัฒนาไปสู่เป้าหมายอย่างจริงจังคร้มีการช่วยเหลือและตรวจสอบความถูกต้องของใบงานและใบกิจกรรมต่างๆ โดยขอความร่วมมือกับผู้ปกครองในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่บ้านเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ใบงานใบกิจกรรมและใบความรู้ต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดแก่ตัวนักเรียนโรงเรียนบ้านปังซ่าน ได้ดำเนินงานโดยให้ครูผู้สอนในระดับชั้นปฐมวัยและระดับชั้นปถมศึกษาปีที่1-6ถึงได้จัดเตรียมใบางานใบกิจกรรมใบความรู้ต่างๆให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนทั้งออนแอร์และออนแฮนโดยครูอาจะใส่กำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งก่อนเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียนโดยครูประจำชั้นของแต่ละห้องจะต้องเตรียมใบางานใบกิจกรรมใบความรู้ของแต่ละวิชามอบให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อสามารถจัดการเรียนการสอนได้ด้วยตนเองที่บ้านโดยขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ให้รายงานผลให้ครูประจําชั้นแต่ระดับชั้นทราบเมนักเรียนเรียนจบไปแล้วในแต่ละวิชาอาจมีภาระงานหรือมีใบงานในชั่วโมองเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือต้องการส่งผลงานของตนเองสามารถสอบถามครูประจําชั้นผ่านแอปพลิเคชันไลน์กรุ๊ปของชั้นเรียนตัวเองได้ในแต่ละสัปดาห์ครูผู้สอนจะมีการสรุปสาระสําคัญร่วมกับนักเรียนหลังจากกิจกรรมการเรียนรู้สิ้นสุดลงโดยมีการนัดน,นักเรียนมารับส่งงานที่โรงเรียนในทุกวันจันทร์และวันพุธเพื่อส่งงานและมอบหมายใบงานกิจกรรมเพิ่มเติมในทุกๆสัปดาห์ บทบาทหน้าที่ของครูผู้สอน 1. การจัดเตรียมใบงานในแต่ละสัปดาห์ครูประจําชั้นจะต้องมีการจัดเตรียมใบงานใบกิจกรรมใบความรู้ต่างๆให้ตรงกับหน่วยการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ 2. การรับส่งใบงานครูประจําชั้นจะต้องนําใบงานที่ได้เตรียมไว้มาใส่ตรงช่องรับส่งงานเพื่อให้สะดวกต่อการรับและส่งของนักเรียนที่บริเวณหน้าห้องเรียนของแต่ละห้องเรียนและรับใบงานใบกิจกรรมต่างๆมาตรวจสอบ การติดตามการทำงานของนักเรียนครูประจําชั้นจะมีการติดตามการทำงานของนักเรียนทั้งก่อนเรียนระหว่างเรียนและหลังเรียนครูมีการติดตามการทำงานของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอผ่านช่องทางไลน์กลุ่มและเปิดโอกาสให้นักเรียนและผู้ปกครองเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียน 4. การตรวจสอบใบงานครูประจําชั้นจะมีการตรวจสอบความถูกต้องของใบงานใบกิจกรรมของนักเรียนทุกครั้งและมีการสรุปเนื้อหาเพิ่มเติมให้กับนักเรียน บทบาทหน้าที่ของนักเรียน 1. การเตรียมความพร้อมในแต่ละสัปดาห์นักเรียนจะต้องมีการเตรียมความพร้อมโดยการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนหนังสือแบบฝึกหัดเพื่อใช้สําหรับการเรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้านการรับใบงานและใบกิจกรรมนักเรียนจะต,ต้องเข้ามารับใบงานใบกิจกรรมที่โรงเรียนตามวันเวลาและที่ครูกําหนด 3. การทําใบงานและใบกิจกรรม เมื่อนักเรียนได้รับใบงานใบกิจกรรมใบความรู้ต่างๆแล้วนักเรียนจะต้องมีการศึกษาหาความรู้และทำใบงานด้วยตนเองโดยมีผู้ปกครองคอยสนับสนุนและให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด 4. การส่งงานนักเรียนจะต้องนำใบงานใบกิจกรรมมาส่งตามระยะเวลาที่ครูก,กำหนดเพื่อครูจะได้ตรวจสอบความถูกต้องของใบงานหากไม่ถูกต้องจะได้มีการแก้ไขและปรับปรุงต่อไปขั้นที่3ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา มีกระบวนการหนึ่งร่วมคือการร่วมประเมินผลการร่วมประเมินผลโดยใช้กระบวนการสอบถามและประเมินผลการระหว่างการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอมีการประเมินผลผลิตผลลัพธ์ที่เกิดจากการปฏิบัติงานโดยรับฟังความคิดเห็นของคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองขั้นที่4ขั้นสรุปและรายงานแอคมีกระบวนการหนึ่งร่วมคือการร่วมชื่นชมครูประจําชั้นมีการรวบรวมใบงานใบกิจกรรมต่างๆเผยแพร่ผลงานความภาคภูมิใจของนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดส มีการร่วมชื่นชมนักเรียนที่ทำง,งานส่งตามวันเวลาที่กำหนดในกรุ๊ปไลน์และมอบรางวัลในช่วงสถานการณ์ปกติเผยแพร่ความสำเร็จในทุกๆด้านให้กับผู้ปกครองทราบมีการสรุปสภาพปัญหาจุดเด่นจุดด้อยที่ควรพัฒนาในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจากการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียนต่อไป การดำเนินงานเพิ่มเติมในสถานการณ์การแพร่ระบาดโคโวิด -19 ของโรงเงรียนมัธยงซาน 1. การช่วยเหลือน,นักเรียนครูประจําชั้นมีการนําใบงานใบความรู้นําไปแจกตามบ้านให้กับนักเรียนในกรณีที่นักเรียนและผู้ปกครองไม่สะดวกมารับส่งใบงานที่โรงเรียนโรงเรียนมีการสนับสนุนกันให้ยืมกล่องสัญญาณโทรทัศน์เพื่อนักเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของออนแอร์ air. และเรียนรู้ผ่านการจัดการศึกษาทางไกล DLTV ไปพร้อมกับครูต้นทางได้ โรงเรียนมีการให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูงใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 ในช่วงการกักตัว14วันโดยมีการมอบของใช้อุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนการจัดการเรื่องอาหารกลางวันและนมของโรงเรียนบ้านปังซ่านในดำเนินการโดยให้ผู้ปกครองและนักเรียนมารับเงินอาหารกลางวันในทุกวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์พร้อมกับรับนมและส่งใบงานใบกิจกรรมต่างๆให้กับครูประจําชั้น 2. การให้ความร่วมมือของผู้ปกครองผู้ปกครองถือว่าสําคัญเป็นอย่างมากในการจัดกิจกรรมการเรียนการ ผู้ปกครองให้ความร่วมมือกับครูประจําชั้นมีการรายงานผลการเรียนของบุตรหลานตนเองมีการสอบถามการทําใบงานต่างๆผ่านช่องทางการติดต่อควบคุมดูแลการทําใบงานบกิกรรมของนักเรียนอย่างใกล้ชิดจากนวัตกรรมการเรียนรู้ที่โรงเรียนได้จัดทําขึ้นในช่วงสถานการณ์โควิดสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ได้วางไว้และหวังว่าสถานการณ์โควิดจะทุเลาลงและทําให้โรงเรียนเปิดทําการสอนได้ตามปกติ